เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 สื่อต่างประเทศรายงานว่า คิวบาพบกับฝนตกหนักตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว และได้ลดระดับความรุนแรงลงในเย็นวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ปัญหาน้ำท่วมยังคงดำเนินต่อไป ทั้งในจังหวัดโอกิน กามากวย กรันมา ซานเตโกเดกูบา ลาสตูนัส รวมไปถึงซังติเอสปิริตุส ซึ่งอยู่ใจกลางประเทศ ทางด้านกระทรวงกลาโหมของคิวบาได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาว่า พบชายวัย 56 ปีเสียชีวิตในเขื่อน และกำลังทำการสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิตของชายวัย 67 ปีอีกราย โดยตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาทางการกรันมาได้รายงานว่ามีชายอายุ 60 ปีเสียชีวิตจากการจมน้ำ ซึ่งเหตุการณ์นี้รวมผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 3 ราย ทั้งนี้ในจังหวัดกรันมาผู้คนเกือบ 7,500 คนต้องถูกอพยพออกจากบ้านเรือนในพื้นที่น้ำสูง ขณะที่ในลาสตูนัสพืชผลและพื้นที่เกษตรกรรมเสียหายไปแล้วกว่า 1,730 เอเคอร์ นอกจากนี้ในเมืองหลวงอย่างฮาวาน่ามีรายงานว่าสะพาน ถนน และระบบบำบัดน้ำเสียได้รับความเสียหายส่วนใหญ่ และรถไฟที่มุ่งหน้าไปทางตะวันออกจากฮาวาน่าถูกยกเลิก